วัดป่าภูมาศ ตั้งอยู่บ้านหินดาดหมู่ที่สิบ ตำบลชากบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย พระมหาศิรัตน์ ปสนนจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าภูมาศ จากความพยายามถึงสามครั้งในการตามหาสถานที่สัปปายะ สงบงดงามท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยขุนเขา จนได้มาพบสถานที่แห่งนี้ที่ด้านหลังเขางวงช้าง ใกล้กับเขาช่องสลอด คือสถานที่ที่เหมาะสม ควรแก่การภาวนา จึงได้กราบปรึกษากับพระเดชพระคุณ พระเทพปริยัติมงคล หลวงปู่โอภาสโอภาโส แห่งวัดจองคำพระอารามหลวง จังหวัดลำปาง ท่านได้เห็นสมควรให้สร้างเป็นวัดขึ้น จากนั้นพลังศรัทธาจากญาติโยมต่างช่วยกันสร้างเสนาสนะอันเหมาะสมขึ้น และได้รับเมตตาจากหลวงปู่โอภาสได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดป่าภูมาศ คำว่าภูหมายถึงภูเขา ส่วนคำว่ามาศนั้นแปลว่าทองคำ รวมความว่า วัดป่าภูเขาทอง วัดป่าภูมาศเริ่มต้นสร้างขึ้นเป็นที่พักสงฆ์ภูมาศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนมาเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้จัดตั้งเป็นวัดป่าภูมาศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสนาสนะต่างๆภายในวัดจะเน้นที่ความเรียบง่าย ประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่า ผสานกลมกลืนกับธรรมชาติ และความเป็นระเบียบเรียบร้อย ศาลาสาธุการพระโพธิญาณอนันตคุณ ประดิษฐานพระพุทธพลภูมิศาสโนไทย พระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่หล่อขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจำลองแบบมาจากหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปหินอ่อน ที่ได้มาจากเมืองมันเดเลย์ ประเทศเมียนมา สวนป่าลานภู ลานปฏิบัติธรรม และเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีต่างๆ ในวันสำคัญทางศาสนา ประดิษฐานพระพุทธสุทธศากยวงศ์ พระพุทธรูปปางตรัสรู้ และเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาสาธุชน ปัจจุบันวัดป่าภูมาศกำลังดำเนินการสร้างอุโบสถเพื่อใช้ในการทำสังฆกรรมสำคัญต่างๆของวัดป่าภูมาศ สถานที่สัปปายะแห่งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเถรานุเถระมาแสดงธรรมโปรดโดยตลอด กับทั้งพุทธศาสนิกชนผู้มาปฏิบัติธรรมก็ให้ความร่วมมือรักษาความสงบของวัดด้วยดีตลอดมา อันเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ความเป็นวัดที่แท้จริง จึงมิใช่อยู่ที่เสนาสนะ ถาวรวัตถุใดๆที่เห็นได้ด้วยตาไม่ วัตถุเหล่านั้นเป็นแต่เพียงเครื่องเอื้ออำนวยประโยชน์แก่การปฏิบัติธรรมให้ถึงความสงบพ้นทุกข์ อันหมายถึงวัดที่อยู่ภายใน ซึ่งทุกคนจะพึงสร้างได้ในใจตนนั่นเอง ขอความสุขสวัสดีในการปฏิบัติธรรม จงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ผู้มุ่งสร้างเสริมจิตใจที่มีค่าประดุจภูเขาทองคำ สมดังนาม วัดป่าภูมาศ